สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงกุญแจ Emo Chip นะครับ ที่คราวที่แล้วก็บอกแนะนำวิธีการใช้ ดอกที่มี Emo Chip ที่เสียกับดอกที่ใช้ได้นะครับ โดยใช้ดอกที่ ไม่เคยใช้งานเลยแต่ Emo Chip เสียนะครับ ใช้วิธีการเสียบเข้าไปแล้วใช้อีกดอกหนึ่ง นะครับ ใช้อีกดอกหนึ่ง ประกบที่ คอกุญแจแล้วก็บิดสตาร์ทนะครับให้มันอ่านตัว ชิปที่ใช้ได้นะครับ สำหรับวันนี้จะมาแนะนำการแกะ Emo Chip จากตัวที่ใช้ได้ มาสู่ดอกที่ใช้ไม่ได้นะครับ โดยแกะที่ดอก Emo Chip ดอกที่ใช้ไม่ได้ออกก่อนนะครับ แล้วก็แกะตัว ดอกกุญแจที่ใช้ได้แต่มันจะเริ่มสึกแล้วก็ใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เปิดปิดไม่ค่อย ได้ติดติดขัดขัดนะครับ แต่ว่าชิปยังดีอยู่ ส่วนดอกนี้ เป็นดอกที่ไม่เคยใช้งานมาเลยครับ ตั้งแต่ซื้อรถมานะครับ ก็10 กว่าปีนะครับ ดอกยังใหม่ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่า Emo Chip มันเสียไม่เคยได้ใช้งาน ทำให้ Emo Chip ที่อยู่ฝังอยู่ข้างในดอกนี้นะครับ มันใช้งานไม่ได้ นะครับ วันนี้จะแกะให้ดูนะครับว่า Emo Chip ของ IZUSU D-max 2500 เนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง มันฝังอยู่ตรงไหนนะครับ จะแกะให้ดูนะครับ เพื่อจะได้นำ Emo Chip ออกแล้วก็ จากดอกที่เสียออกนะครับ จากนั้นก็จะนำ Emo Chip ดอกที่ใช้ได้นะครับ ดอกใช้ได้ ที่คิดว่าจะไม่ได้ใช้จะไม่ใช้แล้วนะครับ ถ้ายังใช้ไม่ได้ ถ้าใช้ไม่ได้ก็แกะนะครับ ถ้ายังใช้ได้ก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆ แต่วิธีการแกะ ไม่ยากครับ แกะได้นะครับ จะแกะให้ดูนะครับ วันนี้จะแกะให้ดูเพื่อ นำ Emo Chip ตัวนี้ นะครับ มาใส่ในดอกที่ ยังดีอยู่ไม่เคยใช้งานแต่ว่า Emo Chip เสียนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ที่จะแกะ ไมโครชิปออกจากลูกกุญแจลูกที่ เสียแล้วก็ลูกที่ ใช้ได้นะครับ เพื่อมาสับเปลี่ยนกัน เพื่อเอา อีโมชิปจากอีกลูกหนึ่งมาใส่อีกลูกหนึ่งก็ อุปกรณ์นะครับ คัตเตอร์ ลูกกุญแจก็เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นใช้คัตเตอร์นะครับ ปาด กรีดนะครับ กรีด กรีดตามความยาวนะครับ กรีดจากนี้ลงมานะครับ จากด้านนี้เรากรีดลงมานะครับ กรีดลงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ เสาะเข้าไปในร่องเลยครับ เมื่อกรีดแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือลูกกุญแจ IZUSU นะครับ 2500 ปาดแล้วก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อีโมชิปมันอยู่ข้างใน อันนี้เป็นรหัส ก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ จากนั้นก็แกะ เอายางหุ้มออกมานะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่คืออยู่ ที่มันอยู่ข้างในลูกกุญแจของ IZUSU นะครับ แต่ละรุ่นนี้นะครับ เมื่อเราได้ลูกกุญแจมาแบบนี้นะครับ ที่มี อีโมชิป ล็อกอยู่นะครับ เราก็ใช้ หาอะไร ใช้มือกด ที่มันล็อกอยู่พลาสติก2ตัวนี้ครับเป็นล็อกอยู่นะครับ บีบให้ดึงมันออกมานะครับ ให้ปลดล็อกมานะครับ ปลดล็อกออกมาแล้วครับ มันจะอยู่ในร่อง เห็นไหมครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่คือ อีโมชิป นะครับ เห็นไหมครับ ปลดออกจากร่องตัวนี้นะครับ บากเลยเนี่ย สองปล้องนี้นะครับ ที่มันถึงล็อกดู ก็จะได้ตัวนี้ออกมา มันจะเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนนี้คือฝาปิด นะครับ แล้วก็จะมี อีโมชิป อยู่ข้างใน แค่นี้เองครับ นี่คือ อีโมชิป ครับ เราก็จะเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนกับลูกที่ เอาออกนะครับ แล้วเอาลูกที่ใช้ได้ แล้วก็เจาะอีกตัวที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เอา อีโมชิป ตัวที่ใช้ได้นะครับ แต่ดอกที่มันสึกแล้วนะครับ เพื่อจะมาใส่ตัวนี้ ดอกยังใหม่ ยังไม่เคยใช้งานนะครับ นี่คือการเปลี่ยนเอา อีโมชิป ดอกที่ใช้ได้ แต่มันเริ่มสึก นะครับ แล้วก็นี่คือ อีโมชิป นะครับ ของ IZUSU D-max หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ มันเหมือนมีขดลวด นะครับ นี่ครับเราก็จะได้ไมโครชิปออกมาแบบนี้ครับ ซึ่งอยู่ใน เสื้อแบบนี้นะครับ การประกอบนะครับสมมติว่านะครับแกะจากลูกนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วสมมตินะครับแต่ยังใช้ได้อยู่ตอนนี้ดอกก็ยัง ใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่า ใกล้จะสึกแล้วแต่ดอกนี้ใช้ไม่ได้นะครับ สมมติว่าแกะออกมาจากนี้นะครับมันก็จะได้ออกมาเป็น แบบนี้เป็นชิปที่ใช้ได้นะครับ มันก็จะอยู่ในรูปของแบบนี้ มันจะมีร่องมีบากของมันอยู่นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีร่องมีบากของมันอยู่นะครับ ก็นำมาประกอบเข้ากับลูก แบบนี้นะครับมันจะมีร่องของมันอยู่มีล็อกของมันอยู่นะครับ มีล็อกตัวนี้อยู่นะครับนี่ ก็ยัดเข้าไป แค่นี้ IZUSU จากนั้นก็ นำมาใส่เสื้อ ลูกเดิมมัน ก็ยัดเข้าไป ก็ แค่นี้นะครับ จากนั้นก็ใช้อาจจะเป็นกาวยางหรือว่ากาวซิลิโคนนะครับ กาวซิลิโคนหรือว่ากาวร้อนก็ได้ครับ บีบบีบบีบใส่นี่แล้วก็ปิด ร่องรอยตรงนี้ไว้นะครับ ก็จะลองเอากุญแจลูกนี้ แล้วก็เอาชิป จากตัวนี้นะครับ ไปประกบกันแล้วก็เปิดดูนะครับ จะลองดูนะครับจะเป็นยังไง ก็เอาดอกที่ไม่มีที่แกะชิปออกแล้วไม่มีชิปนะครับ IZUSU ต้องมีชิปเปิดไม่งั้นเปิดติดตัดไม่ติด ก็เอาดอกที่ไม่มีชิปนะครับหรือเป็นปั๊มไป กัดดอกมาใหม่นะครับก็เอาวางเสียบเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็ดอกที่มีชิปนะครับ ที่มีชิปดอกมันจะเริ่ม สึกนะครับก็เอามาวางไว้ข้างบนนะครับ วางไว้ข้างบน เห็นไหมครับดอกนี้มันจะสึกแล้ว มันเปิดได้บ้างไม่ได้บ้างติดติดขัดขัดนะครับ ส่วนดอกนี้ยังไม่เคยผ่านการใช้งานแต่ชิปมันเสียนะครับ ก็วางไว้ครับบิดสตาร์ท ดูไฟนะครับ ไฟเครื่องยนต์ดับ ก็สตาร์ทติดนะครับ นี่ครับ สำหรับวิธีการแก้ปัญหานะครับ สำหรับคนที่มี ดอกกุญแจดอกเดียวนะครับที่มีชิปอ่านแต่ว่าดอกกุญแจเริ่มจะสึก เริ่มจะบิดไปบิดมาเริ่มจะบิดยากนะครับก็ไปให้ช่างกุญแจเขาทำดอกใหม่ขึ้นมาอาจจะใช้วิธีการ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน อันนี้ ไม่มีชิปนะครับ ไม่มีชิปนะครับ IZUSU ต้องถอดชิปออกแล้วเนื่องจากชิปมันใช้ไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือ ไปทำดอกกุญแจมา ให้ร้านกุญแจเขาทำให้นะครับ ดอกเปล่าๆแบบนี้ อะไรก็ได้ครับไปทำมาแบบนี้ เพื่อจะอาศัย ชิปตัวนี้เป็นตัวอ่านคนที่มีกุญแจดอกเดียวนะครับ ไปปั๊มมาแล้วก็ เอามาพ่วงแบบที่ผมทำก็คือเสียบลูก ไม่มีชิปเข้าไปก่อนแล้วก็เอาตัวที่มีชิปมาค้างข้างบนนะครับแล้วก็ เปิดไฟพอไฟเครื่องดับก็สตาร์ทเครื่องได้ วิธีการแก้ปัญหาสำหรับคนที่มีดอกเดียวนะครับ บางคนมี3ดอกแล้วดอกมันหายหรือว่าซื้อรถมือสองเข้ามาแล้วดอกกุญแจมีดอกเดียวนะครับ ก็ใช้ไปใช้มาดอกมันเริ่มสึก ก่อนที่สึกมากก็คือไปปั๊มกุญแจไปก่อนนะปั๊มดอกมันไว้ก่อนนะครับเพื่อจะเอาชิป ดอกที่เหลืออยู่เนี่ย ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ชิปกุญแจดอกหนึ่ง 1,500 ถึง 2,000 นะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะเลือกเอาว่าจะไปทำดอกใหม่ก็คือเอาชิปที่มี ที่อ่านได้ไปให้เขาอ่านเขาก๊อปปี้ชิปนะครับ แล้วก็ทำดอกใหม่ก็จะได้เป็น2ดอก นะครับ 1,500 ถึง 2,000 ที่ผมไม่ได้ถามมานะครับ ก็แล้วแต่ชิปแล้วแต่ความยากง่ายเขาว่างั้นนะครับก็ราคาที่ 1,500 ถึง 2,000 ก็แล้วกัน หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ดับเครื่อง ไม่มีชิปนะครับ IZUSU เรียบร้อย